สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำมืดครับ โอ้ พากันทำอะไรอ่ะ ฮะ โอ้ ลุงชัยยึดฮีโร่ผมซะแล้ว แหมกลายเป็นรถนอนไปแล้วครับฮีโร่ นี่
ดังลุง ดูเขาทำอะไรเล่น
โอ้
มาลุงมา
เอาเลยครับ เอาเลยตามสบายเลยตามสบายเลย
โอ้ โอ้พี่ชายเลี้ยงเนื้อย่าง
ครับ
อืม
ผม
โอ้สุดยอดเลย
ไม่ใช่ธรรมดาเลยผมเนี่ย
โอ้ น่าให้มาอยู่อย่างนี้นะ
นั่นเลยนั่นเลยนั่นแหละ
เออ
นี่แหละเห็นความดีของผมบ้าง
เอ้ย
ดีมากพี่ดีมากดีมาก
ก็เห็นความดีของผมบ้าง
พรุ่งนี้อีกเด้อพรุ่งนี้
นั่นแหละได้ได้ได้
แซ่บบ่เหลาแซ่บบ่เหลา
พรุ่งนี้อีกหนึ่งชุดเด้อ
ขอบคุณข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลยครับ
ขอบคุณครับยาย
ขอบคุณครับผม
อ้าว
ขอบคุณข้าวหรือยัง
ขอบคุณอะไร
ขอบคุณครับครูเอครับไม่รู้แกถูกหวยหรือเป็นอะไรก็
ถูกหวยแล้วเนาะ
ซื้อเนื้อย่างมาครับ
อ้าว ผมก็นึกว่าพี่
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
โอ้
อย่าเข้าใจผิด
กำลัง ฮะ
กำลังจะชม
กำลังก็ได้หน้าอยู่เลยพอดีเลยเนาะ
ครูเอมาปุ๊บจบเลย
อืมจบกันเลยทีนี้
นี่แหละ
เสียใจด้วยพี่เอาหน้าพี่ลงเอาหน้าหนูขึ้น
ตาย
เสียใจด้วย
นี่แหละ คนจะเป็นในใหญ่ก็ไม่ได้เป็นเพราะตอนนี้แหละ
อู้เหลากุ้งตัวใหญ่แท้
เนื้อย่างแล้ว คิดถึงพี่คิงเลย
ฮะ ป๊อดตัวกุ้งแม่เรา
เรารับเหมา รับเหมา
ตัวละเมาติ
ไอ้เรามันกินดีได้กินเนื้อย่างน่ะสุดยอดเลย
โอ้ ยอดเลย
อืม
เบิ้ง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 
แต่สำหรับผม
เปล่าแห้งน้ำไหล
ไม่ค่อยถนัดเลย
มัน
เนื้อย่าง
กินอยู่บ้านเหมือนกันเหลารับจบ
เรารับ
มันกินดีเลยเรา
เออ มากินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆ
กินเยอะ
กินเลยเหลา กินเลย
กินเลยที่ไหน
เนี่ย
มันก็ตะเลิดไปนู่นเลยกินเลย
กินอยู่ปราสาทเนี่ยบุรีรัมย์กินอยู่สายโทหนึ่ง
ก็กินอยู่นี่แหละจะไปกินเลยที่ไหนล่ะ
กินอยู่สายโทหนึ่งนี่แหละ
กินไป กินสองคนไป
โอ้ยไปนอนแล้วเด้อ
ครับ
ๆเอาแล้วใครเอาอันนี้มาทำไมนี่ น้ำมันพืช
เอามา
เอามาจุด
ก่อไฟพี่
เตา
บ่ เอาน้ำมันพืชนะจุดไฟ
ทิชชู่มาใส่กระดาษทิชชู่จุดเตา
เยี่ย
เอาน้ำมันพืชชุบกับทิชชู่ครับ
ได้ความรู้ใหม่
นี่
เอาใส่กระดาษทิชชู่แล้วจุดเตา
โอ
มันก็ติดเล้ย
ติดง่ายยังไงนี่
ติดง่ายเลยบ่
ว้ายเราเห็นง่าย
อยู่บ้านเรา
ได้เยอะ
เดินออกมาอันนั้น
โอ้ฟังยังนี่
เรา มันจะติดรูขึ้นมา
พรุ่งนี้ขัดบ่
ฮะ
พรุ่งนี้ขัดบ่
ไหนครับแมนมืออื่นขัด
พรุ่งนี้ต้องซื้อกระดาษทรายเพิ่มไหม
บอกครับเอาไอ้ตัวเก่ากับลูกพี่ใส่ของเก่ากัน
พ่ออยู่บ่
อุ้ยหลายเติบดิ
มันไหลบ่
หลายผมเห็นลูกพี่เขามาหลาย้เติบดิ
โอ
คันบ่พ่อเขาค่อยซื้อเพิ่มเอา หลายเติบอยู่
ยก ไอ้ยก มันต้องยกตู้ออกไหม
ยกนะลูกพี่เดี๋ยว
ยกตู้เดี๋ยวยกตู้ไปไว้ฝั่งครัวนะคะ
ทางนั้นก็ไม่ได้ที่
จ้ายกตู้เดี๋ยวยกตู้ไปชิดกำแพงฝั่งนั้นค่ะส่วนไอ้พวกตู้ที่เป็นพวกถ้วยพวกจานอ่ะ
อืม ครับ
เนี่ยจะยกมาชิดริมฝั่งครัว
ครับ
จ้าลุง
ฝุ่นมันเยอะ
เดี๋ยวก็ยกออกมันก็สิคันคัดมันฝุ่นมันโล่งนะลูกพี่
จ้าจ้า
คันว่า นั่นก็ เอาประตูตัวนี้ไปใส่ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะใส่ประตู มันสิบ่ได้ฝุ่นสิบ่ได้กระจายไปทางห้องครัว
ครับ
งั้นเดี๋ยวพวกตู้พวกอะไรย้ายไปชิดๆกันไว้ในนู้นก็ได้ค่ะแล้วก็ย้าย
ครับ เอากาวเขา คัดแล้วถ้าสีแล้วเขาปูกระเบื้องเขาค่อยขยับเข้ามา
จ้าจ้า
ครับมันจังสิได้ทีเดียวเลยจังบ่ได้
ขยับออกมาก็นิดเดียวแหละแต่ว่าพวกตู้หมอนตู้ผ้าห่มพวกเนี้ยหนูก็จะไว้นู่นเลย
ครับ
ค่ะส่วนตู้พวกไอ้ ของที่พวกกรอบรูปอะไรนี่ก็เข้าได้อยู่ค่ะแค่ 2 ชิ้น
ครับ ครับ ผม
ไหนมีตู้ไหนจะบริจาคลุงชัยไหม
นี่ตู้นั้นไง
ตู้ไหน
ตู้ที่เนี่ยตู้ที่มันไอ้กระจกแตกบานนึง
แกบอกว่า
เอาไหม
รถแกกระบะแกว่างอยู่
อ๋อโอเคค่ะโอเค
ได้เดี๋ยวไปหากระจกใส่
จ้ะ จ้ะแล้วก็ตู้กระจกนะคะไอ้โต๊ะเครื่องแป้งน่ะหนูให้ลุงเลยจ้ะโต๊ะเครื่องแป้งกับตู้นี่แหละตู้ที่
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
เอาไปหมดเลยตู้นั่นน่ะในบ้านอ่ะ
ไม่ ตู้นั้นแม่ไว้ใส่กรอบรูปมันได้อยู่2 บานนั้น กับตู้ใส่ไอ้ ผ้าห่ม
ครับ
ให้ตู้ให้ลุง2 บานนี่2 บานนี้เลย จ้ะ
ในซองบานไหน เพราะว่าไอ้ตู้ต่ำกันนั่นนะ
ฮะ ตู้กระจกโต๊ะเครื่องแป้งจ้ะ
ในตู้กระจกไหน
นี่ไงตู้กระจกตัวนี้
เอาไอ้ตัวต่ำเนี่ยนะ
สีน้ำตาล จ้ะกับโต๊ะเครื่องแป้ง แต่ว่าเวลาลุงเอาไปลุงก็ต้องไอ้อะไรนะ
ถอด
ไออะไรนะเขาเรียกว่าเอากระดาษอะอัดดีๆกลัวมันสะเทือนแล้วมันแตก
แยก ครับ ครับ
จ้ะ
ไม่ยากหรอกนี่กระดาษเยอะๆนี่ใช่ไหม พวกกระดาษกระเบื้องนี่
นะกระดาษกระเบื้อง
ครับ
กินข้าวก่อน
ไวมากเลยลุงงานเดินไวมาก
เนี่ย ลูกพี่
ฮะ
ไอ้นี่มันแต่งเพลงไหม มันว่าได้เมียดี
นี่ลุงชัยแกบอกว่า
ผัวก็ ดีนะ
แกทำหมดไม่เยอะหรอกเนี
เอาทามาเลย่
ฮะ
ย
เหรอ
ใช่
บ้านละเท่าไหร่
อันนี้มันต้องใส่ตอนทาสีเสร็จบ่
ฮะ
เนี่ย
ไม่หยัง
ต้องทาสีเสร็จค่อยใส่ใช่ไหม
แมนครับประสาทมันเลอะลูกพี่
ไม่งั้นมันเปื้อนเนาะ
อ๋อไม่งั้นสีมันหยดลงมาใช่ไหม
แมนประสาทมันเปื่อนประสาทเขาคุ้มนั่นยาก
เอ้ยพรุ่งนี้เด็กเขาให้ไปเอานี่
ขันสมมติ
วันที่ 7
ฮะ
พรุ่งนี้แล้ว
เหรอ ไปเย็นๆหน่อยก็ได้จะหายปวดไหมล่ะ
สมมติว่าเขาสิใส่
ไปเอาวันอาทิตย์ก็ได้
เลยก็ได้แต่ว่าเขาว่าแต่เขาจะแกะพลาสติก
บอ ใส่แล้วทาสีมันหยดใส่
บอกว่าแต่เขาจะแกะพลาสติก
มันยากเดลุง
นะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะว่ามันเอาแกะแค่ขางมันออกเขาจ่อยิ่งน็อตยิ่งนั่นออกแล้ว
จ้า
นี่มันต้องทาสี
ที่นี่ตัวนั้น
ไม่เป็นไรหรอกมันยากต่อการทำงานของ
อันนี้ก่อน
แมนอยู่
คนทาสีจ้ะแล้วค่อยติดทาสีเสร็จแล้วค่อยติด
แมนอยู่ครับ ถ้ายีแล้วค่อยใส่ทีเดียวเลย
จ้ะ ก็พอดีเนาะเสร็จบ้านงานหลังคาก็ออกพรรษาได้ขึ้นพอดี จ้ะหาวันหาอะไรขึ้นพอดี
ไอ้
งานโกดังนะงานโกดังจอดรถ
ส่วนมาก กันยกไม่เพิ่นอยากให้กันทางเป็นภาคอีสานเพิ่นก็บ่อยากให้เฮ็ดในภาษาน่ะ
จ้าเดี๋ยวพอดีแหละออกพรรษาเลย
ผมต้องยกเสาเอกละ
หา
ภาษา
อาจารย์หาอะไรมาทำดีๆแต่งดีๆ ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำดีไปเลย
เอามันก็ต้องทำนั่นแหละ
ทำพิธีทำอะไรไปเลย
<coughs> โอ้ยควันขโมงเลย
ขนาดยังไม่เสร็จนะยังสวยเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เนี่ยนะ
มองเข้าไปยังแบบ
สวยแล้วขันบ่มีตู้พวกนี้หลายเอาออก
ไม่ใส่ ตู้เอาไปเคลียร์ฝั่งนู้นใส่เฉพาะตู้โชว์อยู่ในนี้ก็พอ
ทีวีไม่ต้องซื้อใหม่หรอก
ไม่ทีวีซื้อใหม่
เดี๋ยวมันเสียก็ค่อยซื้อ
แมวจอใหญ่เลยเอาจอนี้ขึ้นไปไว้บนบ้าน ไว้
ฮะ
ขอจอนี้ขึ้นไปไว้บนบ้านที่เดิม
โอ้ยไว้ทำไมไม่มีใครดูหรอก
ขอจอนี้ขึ้นไปดูที่บนบ้านเหมือนเดิม
ไม่มีใครดูหรอก
เดี๋ยวเคลียร์งานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนอนดูทีวีกับลูกพักผ่อนสักหน่อยช่วง นี้โหมงานหนักไปหน่อย
นี่ครับ อู้ พรุ่งนี้จะทำการขัด สีครับ เนี่ยโป๊สองรอบแต่โป๊หนาน่ะ โอ้แต่ก็ขัดยากอยู่นะเนี่ยดูอะ รอย
อยู่นี่ไงคะ
เดี๋ยวรอดูฝีมือลุงชัยจะสวยกว่าข้างบนไหม ข้างบนห้องผมมันไม่ได้สวยเลยนะที่ช่างเขามาทำให้อ่ะ
ช่างขวัญ
ช่างขวัญมาทำให้อ่ะ ยังเห็นรอยอยู่เลย เดี๋ยวรอชมฝีมือลุงชัยครับตอนทาสีเสร็จ สวยแค่ไหนนี่ นี่โป๊สองรอบครับแต่ว่าโป๊หนาครับ
กินหรือยังคะ ได้กินไหม
ผู้เอบอกว่าถูกใจ จัดไป
จ้า เป็นบ้านต้องเกาะ เอามากินข้าวแล้วพวกนั้น
โอเคครับ
กินข้าวได้กินยา
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เจ็บขาเนี่ย